คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
อย่ากระจุก
กระจายไปไหนกันมึงแบบเลี้ยงหน้ากระดานอ่ะ
หน้ากระดาน
เออไม้หน้ากระดานนี่มันกระจุก
เริ่ม
กันหน่อยดิกระจุกกันหน่อยกระจุกกันหน่อยดิ
เนี่ย
ไปรวมๆกันหน่อย
ดึงเพื่อนเร็วๆหน่อยนะดึงเพื่อนเร็วๆหน่อยดึงเพื่อนเร็วๆหน่อย
วงมันกินที่ชุบเขาก่อน
เออเออมันกินเนี่ยมันกำลังจะกินมันกำลังจะกินมาตั้งกระดานเลย
รอเลยนะรอเลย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 มารอเลย
มันก็อยู่
เอสรวมหน่อยดิเขารวมกันเต็มเลยเราแยกมา
มาเลย
มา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 
โอ้โห เฮียอะไรเลย เฮียกูไม่ทำเฮียอะไรเลย
ชุบเลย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 ชุบชุบเลย
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ไหวไหวอยู่
แทนแทนน้อง
กันหน่อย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 
ชุบอยู่ชุบกันหน่อยกันหน่อย
ใจเย็นใจเย็นดึงเพิ่มชุบดึงเพิ่มชุบดึงเพิ่มชุบ
เพื่อนเคลีเพื่อนเคลีเพื่อนเคลีเพื่อน
ลีลีอยู่ลีอยู่เล่นไปเล่นไปลีอยู่ลีอยู่เล่นเล่นเคเล่นไปแทนเล่นไป
เลยตายเยอะจุดตรงกลางจุดตรงกลาง
บ้าบ้าอยู่ตรงกลาง
แทนขอบ้าบ้า
ตาย
ตาย
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ชุบพี่เซต้านอกวงหน่อยชุบพี่เซต้านอกวงหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ชุบพี่เซต้านอกวงหน่อย
คิวเอสเคชุบเพื่อนอีก
เคชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ
ตาย
เพื่อนชุบเพื่อนชุบชุบเยอะเคชุบเยอะเคชุบเยอะเคชุบ
ลำชุบน้องลำชุบ
มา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 
หมดแล้ว
ไอ้บ้องมาสวยตาย
ชุบอีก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 
ตายตายตาย
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายได้ไงวะ
ชุบพี่เคชุบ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 
กูตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
ชุบไปแทนชุบไปแทนคารุตูดเอ้ยคารุ
เพื่อนนี่เค
เพื่อนดิ
กูตายได้ไงวะ
แล้วกูแล้วกูแล้ว
ไอ้เคชุบเพื่อนดิเคชุบเพื่อนเคชุบเพื่อนเคชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เคชุบเพื่อนเคชุบเพื่อนคืนแล้ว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 
แทนเกิดน้องแทนเกิด
คืนแล้ว
มามามาเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดแล้วปล่อยปล่อย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ปล่อยปล่อยปล่อยลบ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 
เอาดิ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 
ไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบ
จะหมดแล้วทีเบจะหมดแล้วทีเบจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วไหว
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
มีป่ามีเหลี่ยมไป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 
จะหมดแล้วตาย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 
โอ้
ตายตาย
จะมาแล้ว
ตาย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 
ชิวครับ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 
เอาตาย
ไอ้เหี้ยมันไว้
หาเลี้ยวดิเก็บ
แล้วอยู่ตรงกลาง
มันไหวเหี้ย เหี้ยอย่างมันเลย อย่างมันอ่ะ ทำไมนอนตรงนี้ล่ะพี่
อันนี้ใคร อันนี้วายเหรอ
เหี้ยอย่างมันเลย
เข้าวอดิเข้าวอดิ
ไอ้อะไม่ได้ทำอะไรเลย
ลูกเยอะล่างใหญ่เลยนะน้องชาย
อันนี้ KyoSuay มีอาการป่ะครับมีมีมีอาการป่ะครับ
รวมรวมรวมจะ
มีอาการเฉย
อันนี้อันนี้มีใครมีอาการป่ะครับ ตรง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 นี้มีใครมีอาการป่ะครับ
ครับด้วยครับด้วยครับด้วยครับ
ไม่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 มีอาการกันใช่ป่ะครับไม่ไม่ได้มีอาการกันใช่ป่ะอ๋อ อ๋อโอเคครับถ้าถ้าไม่มีอาการก็เก็บหัวอยู่ในกะลานะครับ
อ้าวแล้วบอกทำไมครับงงจัด
มามามาเช็คชื่อเช็คไป
ใครมีอาการวะไอ้เหี้ย
เขามีเขามี
มีป้าแล้วมีป้า
คนชนะไม่พูดเยอะคนชนะไม่พูดเยอะ
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อย
ไม่
กิจกรรมที่มันทำไม่ได้
อะไรคุยอ่ะเมื่อกี้อะไร
ได้ทำได้
มาเช็คชื่อเลย
อ่ะเมื่อกี้อะไรคุยคุยอ่ะ
รวมรวมเกตรวมรวม
บ้านกูอยู่ไหนเนี่ย
ใครพูดอะไรคุยคุย
มามามาเช็คชื่อมาเช็คชื่อมาปล่อยเลย
ไม่เบื่ออะไรคุยคุยอ่ะเมื่อกี้อะไรคุยอะไรอ่ะ ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อ
ฝั่งฝั่งคุณไม่เอา
เมื่อกี้ด่าคุยไม่ใช่หรอเมื่อกี้ด่าคุยไม่ใช่หรอ
ฝั่งคุณหรือเปล่าครับ
ไม่เบื่อมึงไง
ไม่ฝั่งผมไม่ได้พูดอะไรนะอันนี้เออ
หัวเมืองเล่นไปหัวเมืองหัวเมือง
เงียบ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 พอพอพอ
เฮ้ยพี่
เออเออเออ
ออกไปได้แล้วข้างหลังออกไปได้แล้วครับจะเช็คชื่อ
ฝั่งผมไม่ได้พูดอะไรนะ
พี่อยาก
เมื่อกี้นะ
ฟัง
พี่เลี้ยวจบแล้วพี่เลี้ยวคุยเลยคุยเลยพี่
เฮ้ยพอพอเขาจะเช็คชื่อกัน ออกไปไหนก็ได้ครับ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใครอยากอยู่ใครอยากอะไรก็ทำเลย เออ
ดูดิขาดอันนี้หก
องศา
ของเราขาดใครวะ
องศาน่าจะ
บอสพี่บอสบอสน่าจะแคส
บอสเข้าไม่ทัน
ไอหาย
เข้าผิด อันนี้
ไอลาไอลา
ของเซของของโบอ่ะ ไม่ใช่ของโบของไอ้ก้าวหน้า
ขาดเอ่อสล็อตปะ
เอ่อองศาปะ
สล็อตอยู่พี่อยู่อยู่อยู่
เออขาดองศา
องศาข้างหลัง
องศาลาไหม
องศาต่อคิวปะน่าจะยังไม่ได้เข้าเนี่ย
ตอนแรกเข้าแล้วน่าจะแคสน่าจะแคสน่าจะแคสตอนเปลี่ยน
แล้วของเลี้ยว
ไอ้เหี้ยเล่นแบบแม่งผมไม่ได้ทำอะไรเลย
สี่ห้าใคร
หนัวชิบหาย
เอ๊ะเป็นไร
แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่พี่มันจะปาก
องศา
ใครใครพูดวะใครพูดวะ
ธันวาเหรอเราธันวาพี่ธันวาธันวาพี่เดียว
ใคร
ไม่ใช่นะฝั่งเราไม่ได้มีใครพูด
ใครพูดอะไรใครพูดอะไร
ไม่กูไม่ได้กูไม่ได้ยินฝั่งเราพูดอะไรเลย
ไม่ได้พูด
ขาดใครวะ
ไม่ได้พูดเลย
ไอ้ฝั่งเรา
เราไม่ได้พูดอะไรเลยมีแต่เขา
บ้านผม
ไอ้แซมไอ้แซม
อยากเข้าแล้วนี่นอนไม่พัก
แซมลา
เออ
บ้านเราขาดไอปะปะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้ดอกทุกรอบเนี่ยแม่งนัวเกิน
โอเคมีอะไรคุยไหมความจริง
กล่องกล่อง
โดนล้อมาเรากลับมาใครสรุปใครแม่งมีอาการวะ
เออ
ไม่ไม่
ไอ้นี่ไอ้นี่
ขอพูดเรื่องหนึ่งก่อนคือมึงจะไปอะไรจะอะไรกับเขาอะมึงได้นะแต่มึงดูของในแก๊งมึงด้วยนะเว้ยเขาอยู่มาเดือนกว่านะมึงเพิ่งมาเจ็ดวันนะ
ไม่เกี่ยวหรอกพี่มัน
ไม่เกี่ยวยังไงก็
ไม่เกี่ยวกับของอะเราก็
หมายถึง
เราชวนเขาไปเล่นเราชวนเขาเล่นด้วยแล้วอะตอนแรกอะแต่เขาไม่เล่นอะก็
ไม่พี่มัน
มันไม่เกี่ยว
อันเนี้ยอันนี้อันนี้ผมพูดตรงๆนะมันคือภาพลักษณ์ของเขาถ้าเขาอยากทำอะไรทำเลยครับ
เราเราอยู่ของเราเพราะพี่เราไม่ต้องไป
ใช่
แบบ
เพราะว่าสรุปสุดท้ายแล้วถ้ามันถ้ามันเลือกที่จะเลื้อนหรือว่ามันมีอาการเองอ่ะมันก็เป็นภาพลักษณ์ของเขาครับไม่ได้เกี่ยวกับเรา
กูอยากชอบเลย
เราอยู่ของเรานี่แหละไม่เป็นไร
พวก กูอยากชอบเลยพวกตัวเองพวกตัวเองด่าแล้วไอ้เชี่ยแม่งร้อนเพื่อน
ไม่ไม่พี่
ด่ากันเอง
มันมันเหมือนแบบจำเสียงเพื่อนตัวเองไม่ได้แล้วมันก็ด่าเหมือนด่ากันเองอะเมื่อกี้
ไม่สักคนมาเยอะสักคนมาเยอะ
ถูกป่ะเล่นอ่ะตอนมึงตอนกูพูดแค่นี้ว่าตอนมึงเล่นมึงมีเสียงกูก็เงียบก็นิ่งอ่ะตอนกูชนะกูมีเสียงเพราะว่ากูบัฟน้องในแก๊งอ้าวแล้วกูผิดเหรอวะ
แล้วอีกอีกอย่างกิจกรรมที่นี่มันบัฟได้เลยพี่มันไม่โดนอะไร
ไม่กูไม่เราไม่ได้เลือกบัฟด้วยซ้ำมึงลองฟัง
ไม่ได้บัฟใคร
ไม่ได้บัฟเลยเรา
เขาบัฟเรา
เออ
พูดตรงๆนะ เราอะคอไฟกันปกติเลย
ผมก็บอกให้เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนแล้วอยู่ดีเขาบอกเรามีอาการ
เมื่อกี้ผมผมฟังเสียงมาเมื่อกี้ฟังจากเสียงแล้วเขาบัฟกันเองเลย
ตีหนึ่งก็เตรียมตัวใครอยู่ก็โชคดีด้วย
มันบัฟกันเองแหละไอ้เหี้ย
กิฟกล่องกิฟกล่องให้พี่เลี้ยวดิกิฟกล่องให้พี่เลี้ยวดิอันนี้
เออกิฟกิฟกล่องห้ากล่องให้เลี้ยวด้วย
ไม่ทัน
แล้วก็อย่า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 ห่วงบัฟเกินเล่นอ่ะเรา
สวยเราสวยเราทุกคน
คอไฟปกติก็ได้ไม่ต้องไปติดอันนี้
ฮัลโหลพูดตรงๆนะเอาแบบนี้ให้ได้ทุกวันนะขอเลย
ของผมอยู่ในตู้อ่ะ
ใช่เล่นดี
เราจะเพิ่มความเราจะเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเว้ย
ไวๆห้าสิบวิแล้วสี่สิบวิแล้วสี่สิบวิสี่สิบวิสี่สิบวิ
นั่นแหละทำให้รู้เว้ยต่อให้ของมึงจะนำแค่ไหนก็
มึง
สภาพ
มึงไปส่งให้พี่เลยย้อนด้วยนะ
มันรู้มืออ่ะเนาะลุงเนาะ
บ้านกูอ่ะ
รู้มือไปแยกย้ายครับ
ให้พี่ย้อนเลย
อย่างที่ลุงบอกอะภาพลักษณ์เขาเรานิ่งๆไว้
โคตรมันอ่ะ
ทันปะทันปะ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ